วิธีดูพระสมเด็จเกศไชโยนะครับ ที่จะทราบได้ว่าเก๊หรือแท้ ดูง่ายๆ เพียงขั้นแรกเราก็สามารถแยกเก๊และแท้ออกจากกัน เรามาดูนะครับ พระสมเด็จเกศไชโย ของจำลองหรือสร้างเก๊ยุคหลัง นะฮะส่วนใหญ่เราจะเห็นกรอบขอบกระจกเนี่ยเด่นนูนชัดเจน แล้วก็ตัวลวดลายรายละเอียด ของพระจำลองหรือยุคหลังนี้ นะฮะตัวแม่พิมพ์เส้นซุ้มจะลึก แต่พระสมเด็จ ที่สร้าง ในยุคสมัยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตนั้น แม่พิมพ์ของพระสมเด็จเกศไชโย จะไม่ลึกจะบาง นะครับจะบางและตื้น และที่นี้ลักษณะของขอบพิมพ์ หรือที่เรียกว่าขอบกรอบกระจกนั้นจะไม่ขึ้นนูนเด่นชัดเพราะลักษณะของพิมพ์จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ เราดูเปรียบเทียบกันเราก็จะทราบได้ว่าอันไหนเก๊หรือแท้นะครับก็ลองพิจารณาดูเปรียบเทียบระหว่างของเก๊กับของแท้ของจำลองยุคหลังเราจะเห็นได้ว่ากรอบขอบกระจกนั้นชัดเจน กรอบขอบกระจกนั้นชัดเจนแต่ของที่สร้าง พระสมเด็จเกศไชโยนะครับของแท้ ก็คือในโซนด้านพิมพ์ตรงกลาง จะเป็นร่องหลุมลึกและฝั่งนี้จะนูนขึ้นมาเห็นขอบเพียงรำไรเท่านั้นจะไม่ขึ้นนูนเด่นชัดลักษณะพระสมเด็จ วัดระฆัง และพระสมเด็จเกศไชโยส่วนใหญ่แม่พิมพ์จะเป็นในรูปแบบนี้ นะครับนี่คือการดูขั้นตอนที่1นะฮะขั้นตอนที่2ลักษณะขนาดของพิมพ์ พระสมเด็จนะครับถามว่ามีความจำเป็นไหม จำเป็นแต่ที่นี้พิมพ์เนี่ยมีหลากหลายและวาระโอกาสในการสร้างพระสมเด็จก็มีหลายวาระโอกาสเราจำเป็นต้องทราบว่าในวาระโอกาสที่สร้างพระสมเด็จเกศไชโยนั้นพิมพ์มีรูปแบบ เป็นอย่างไร นะครับลักษณะรูปแบบของพิมพ์ก็ผมได้เรียนแล้วว่าขอบกรอบกระจกนั้น ไม่มี นะครับก็คือเห็นเพียงแค่ว่า ลักษณะ ให้เห็นตรงขอบมุม เพียงรำไรเท่านั้นเนี่ยรูปแบบ พระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างจะเป็นรูปแบบนี้ นะฮะทีนี้เรามาส่องซูมดูโซนที่ เป็นขอบนะครับ ถ้าเราส่องซูมดูแล้ว เราก็จะเห็นความชัดเจนว่า เห็นไหมครับ ขอบเนี่ย จะกระเสาเท่านั้นนะครับเป็นเพียงขอบกระเสากระเสาคือแทบจะไม่มีให้เห็นเลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับ แล้วทีนี้พระสมเด็จเกศไชโย ลักษณะของพิมพ์ ประการที่2ท่านจะเห็นได้ว่าเกศไชโยนั้นจะสร้างประดุจเดียวกับวัดระฆังก็คือ ด้านข้าง นะครับ ในลักษณะของการ เห็นโครงสร้างของพิมพ์เนี่ยจะไม่มีปีกที่บานเหลือขนาดในรูปแบบนี้ นะฮะก็คือโซนพื้นที่ของครอบซุ้มกับพื้นที่ด้านนอกเนี่ยอันนี้จะเหลือกว้างมากอันนี้ของเก๊หรือของจำลองยุคหลังองค์นี้ ส่วนของแท้เนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะ เบียด ชิดกับ แทบชิดกับ ครอบระฆัง หรือซุ้มครอบแก้วนี้ นะเห็นไหมความต่างชัดเจนพื้นที่ของเก๊หรือของจำลองยุคหลังเนี่ยพื้นที่เนี่ย ด้านขอบเนี่ยจะกว้างและจะเห็นอะไรครับ ของเก๊หรือของจำลองขอบกระจกเนี่ยชัดเจนขอบกระจกชัดเจน แต่ของแท้ จะไม่เห็นลักษณะของพิมพ์เนี่ย ด้านของพิมพ์ฝั่งด้านนี้จะลึกทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ท่านจะเห็นว่าร่องรอยของการนูน นะของเนื้อพิมพ์เนี่ยจะนูนขึ้นมาด้านหัวมุม ซึ่งต่างจากของเก๊นั้น นะครับมิติของ พิมพ์ของพระไม่มีเลย แข็งๆทื่อๆพระเก๊พระจำลองโรงงานเนี่ยมิติพิมพ์จะไม่มี นะจะเป็นในรูปแบบแข็งทื่อๆขึ้นมาโดๆแบบนี้เลย ตีได้เลยว่าเก๊ถ้าเห็นพระในลักษณะแบบนี้ นะครับต่อไปเราก็มาดูในลักษณะของรัก นะครับ รักเนี่ยนะครับ รักดำ รักแดง รักดำเนี่ยจะแห้งช้าท่านจะเห็นว่าในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะมีรักดำนะครับ และทีนี้ พระเนี่ยจะเป็นรักแดงรักแดงเนี่ยจะแห้งง่าย นะครับ ในส่วนลักษณะของรักเนี่ย เราต้องดูรักชนิดเดียวกันเราถึงจะเปรียบเทียบภาพเห็นได้ชัด แต่พระสมเด็จของเก๊หรือของทำยุคหลังองค์นี้ลงรักดำ พระสมเด็จในยุคที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จสร้างเนี่ยลงรักแดงท่านจะเห็นคราบของรักแดง รักพวกนี้เนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าการหลุด ล่อน ออกไปเนี่ยนะฮะก็คือตามสภาพของอายุ ของรักเองนะฮะแล้วก็มักจะลง บางๆเท่านั้นรักแดง นี่นะครับ แล้วที่นี้ ลักษณะตรงรักบางองค์ก็ไม่มีรักบางองค์ก็มีรัก นะครับ ทีนี้เรามาดูธรรมชาติแล้วกัน พระสมเด็จเกศไชโยก็เหมือนธรรมชาติของพระสมเด็จ วัดระฆัง ธรรมชาติขององค์พระเนี่ย ผมจะพูดในหลักความจริงว่าก็จะเห็นลักษณะเป็นเม็ดตุ่มผื่นขึ้นเหมือนภูมิแพ้ นะครับเหมือนผิวที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยนะครับ เป็นตุ่มเม็ดไข่ปลาในรูปแบบนี้ ถ้าท่านมีสภาพองค์อื่นที่เก็บรักษาดีหรือไม่ค่อย ผ่านการใช้งานเนี่ยนะครับ ลักษณะตรงนี้เนี่ยนะมันเกิดจากสภาพ ของพระนะฮะก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลง โครงสร้าง ทางกายภาพจากองค์ของพระ นะฮะเมื่อ สัมผัสกับอากาศแล้วก็ ผ่านการเวลามาเนิ่นนานมันก็จะเป็นในรูปแบบนั้นส่วนพระสมเด็จเกศไชโยที่สร้างยุคหลัง ธรรมชาติจะเป็นยังไงครับ ไม่มีนะฮะก็คือ แล้วเนื้อพระเนี่ยจะไม่สวยพวกนี้นะครับดูลักดำที่เขาลงไปเนี่ยจะไม่สวย แล้วก็ทำทองเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแต่เนื้อก็คือจะสาก ในการดูพระสมเด็จ วัดระฆังหรือเกศไชโยเนี่ยเนื้อหาขององค์พระท่านต้องจำเสมอว่า พระจะมีการลงรักน้ำเกลี้ยง นะฮะท่านมาดูนะครับ มีการลงรักน้ำเกลี้ยงเมื่อส่องกระทบไฟเนี่ย มันก็จะสะท้อนเลื่อมๆนะฮะท่านเห็นไหมครับ พวกนี้เป็นเหมือนใยแก้วนะฮะถ้าเป็นพระหล่อดินไทยเนี่ย ก็คือในลักษณะของเหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นพระหล่อดินไทยเนี่ยก็จะมีพวกน้ำมูลวัวนะเคลือบนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนลักษณะของการเคลือบ นะฮะเคลือบผิวขององค์พระอีกชั้นหนึ่ง นะฮะ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นความเลื่อมๆขององค์พระพระจะ มีมิติเนี่ยทั้งแห้งนะฮะทั้งเงาทั้งฉ่ำแล้วก็สวย นะครับ ทีนี้ธรรมชาติ ด้านหลังขององค์พระเราก็จะเห็นได้ว่า เมื่อเราซูม นะเราก็จะเห็นความเลื่อมแล้วนี้ดูธรรมชาติเนี่ย นะฮะเห็นไหมฮะเห็นความเลื่อมไหมครับแล้วก็ธรรมชาติขององค์พระเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบนี้ นะครับเป็นเม็ด พรุนของมวลสารเป็นร่องรอยรากผักชีปรากฏอันนี้อยู่ที่แสงไฟด้วยนะ เนื้อจริงๆก็จะเป็นขาวเหมือนงาช้างถ้าท่านไม่ได้ซูมพระ เนี่ยฮะมิตินี้ แล้วทีนี้ท่านมาดู นะครับมาดูองค์พระที่ผมจะซูมให้ดู เนื้อหาโดยแท้จริง นะครับ เนี่ยก็จะเป็นมิตินี้ นะนี่คือเนื้อของ เกศไชโยนะครับเนื้อเกศไชโย นี่นะครับ เนื้อต้องเป็นลักษณะเนี่ยนี่คือขาวแบบธรรมชาติขององค์จริงเป็นแบบนี้เลย ก็ผงดำจะเน้นผงดำเยอะเกศไชโยนี่ดูเนื้อหามวลสารของเกศไชโยเนี่ย เขาจะเน้นผงดำเยอะมาก นะครับผงดำเนี่ยจะเยอะมาก นะครับ ผงแดงเนี่ยจะไม่ค่อยปรากฏในเกศไชโยอันนี้ก็คือการดูผงเม็ดมวลสารที่เห็น ชัดเจนนะไม่ต้องใช้ส่องก็คือดูด้วยตาเปล่า ฉะนั้นแล้วพระองค์นี้นะครับ ในลักษณะทางธรรมชาติ แล้วก็ ร่องรอยวัสดุการสร้างเนี่ย นะครับ ก็คือครบองค์ประกอบแล้วก็พิมพ์เนี่ยผมสันนิษฐานว่าจำลองพุทธลักษณะของสมเด็จโต ส่วนใหญ่พระสมเด็จเนี่ยจะเห็นปลายเกศเนี่ยนะฮะ จะยาวแล้วก็จะพุ่งสูงอันนี้มีที่มาที่ไป นะครับ แล้วก็ เราจะเห็นได้ว่าพิมพ์จริงๆแล้วจะตื้นมากนะฮะก็คือราวๆ 0.5 ครึ่งเซน นะฮะเราจะเห็น ทีนี้พวก ผิวขององค์พระเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ ง่ายๆเป็นธรรมชาตินะ แล้วมวลสารต่างๆเหล่านี้ท่านจะเห็นปรากฏว่ามันจะปรากฏการพรุนเห็นไหมรอยรูเข็มเนี่ย รอยรูเข็มของเกศไชโยจะใหญ่กว่าเพราะว่าเนื้อหา มวลสารนั้นจะค่อนข้างที่จะ มีขนาดใหญ่กว่า นะครับ ความพิถีพิถันเนี่ย นะครับก็อยู่ตามลำดับขั้นตอนอย่างวัดระฆังเนี่ยเนื้อหาจะละเอียดกว่าหน่อย แต่ยังไงธรรมชาติต้องมีเหมือนกัน นะครับก็คือเม็ดไข่ปลา นี่เนื้อหาของเกศไชโยเนี่ยผงดำจะเต็มอัตรา นะครับแล้วก็ผงแดงก็จะปรากฏเช่นเดียวกันท่านเห็นไหมฮะ ตรง พระพักเนี่ยมีผงแดง ด้านหน้าบางส่วนก็มีผงแดง นะครับ เห็นไหมครับนี่คือครบ นี่ของแท้นะครับอันนี้ของเก๊เนี่ย ที่ผมว่าดูพื้นฐานเนี่ยดูแค่ขอบตรงนี้ก็ทราบแล้วว่าเก๊หรือปลอมทีนี้เรามาดูด้านข้าง นะครับ ด้านข้างพระสมเด็จพิมพ์ของเขานั้น ไม่มีการตัดขอบเพราะว่าข้างเนี่ยปิดทั้งสี่ด้านอันนี้เราดูตามหลักความจริง เราต้องเรียนรู้ในวาระโอกาสเกศไชโยก่อนส่วนบางขุนพรหมเก็บไว้ก่อน วัดระฆังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะนำเสนอในตอนต่อไปแล้วก็จดจำรายละเอียดทีละวัดนะครับเราจะหาพระสมเด็จของแท้วัดไหนเราก็จดจำวัดนั้นอย่าไปจดจำปนเปกันนะ เพราะว่าแต่ละวาระโอกาสนั้นสร้างไม่เหมือนกันด้านข้างเนี่ยขอบปิดเลยทั้งสี่ด้านเราจะเห็นว่าธรรมชาติของด้านข้างเนี่ยเป็นยังไงครับผมจะซูมผ่านเลน 15x นี่ฮะ เนื้อยังไงก็ต้องเงามันนะครับ ไม่แห้งผากเดี๋ยวจะให้ดูของปลอมเนี่ยแห้งผากสนิทไม่มีเสน่ห์คือพระของแท้เนี่ย ทั้งธรรมชาติทุกอย่างอันนี้ ธรรมชาติด้านขอบปิด แต่ก็เห็นร่องรอยของรักแสดงว่ารักเนี่ย นะครับมีการลงจนยันติดกับด้านหลังเลย นะฮะแต่ลักษณะไม่ใช่การจุ่มแน่ไม่เหมือนกับวัดระฆัง เพราะลักษณะด้านหลังเนี่ยลงรักน้ำเกลี้ยงให้เห็นเงาเห็นไหมฮะ พระสมเด็จต้องมีรักน้ำเกลี้ยงดูของเก๊เนี่ย มันไม่สามารถนำวัสดุ <laughs> คือไม่เข้าใจนะครับ ลักษณะเนี่ยไม่ใช่นะฮะส่วนใหญ่พระเก๊จะทำในรูปแบบเนี้ย นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องดูด้วยดูเนื้อด้วยแล้วก็เนื้อเนี่ยดูไม่ยากนะฮะแยกเก๊แท้เนี่ยเนื้อพวกนี้จะแห้งสากผากแล้วก็ทำพรุนเนี่ยเหมือนพระโดนทอดมาพระพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่พระ ที่เขาทำเก๊จำลองกันมาเนี่ยทำรูพรุนๆเนี่ยเหมือนพระทอด เอาไปทอดหรือทำเนี่ยมันไม่ได้เกิดเป็นธรรมชาติมันใหญ่โว ส่วนการ การหลุดร่อนของมวลสารของเกศไชโยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะฮะเห็นรอยปูไต่ไหมมันจะขึ้นธรรมชาติแบบนี้แล้วการหลุดร่อนเนี่ย มันก็จะหลุดร่อนเป็นธรรมชาติ นะฮะจะเห็นร่องรอยเป็นแบบ ไม่ได้เป็นหลุมโพรงอากาศขนาดนั้น นะฮะถ้าเรามองมิติไกลเนี่ย การหลุดร่อนเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นธรรมชาติ นะครับ ท่านทราบแล้วนะครับก็คือพิมพ์ถ้าไปเห็นว่า ตัดปีกแล้วก็ไม่ใช่ นะฮะยุคหลัง เนี่ยยุคหลังจะหนาๆแบบนี้อันนี้ทำเนื้อไปโซน ทางบางขุนพรหมแต่เราอย่าจำสับสนกันนะ จำเป็นว่าพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อ แตกลายงา นะครับ ก็คือเนื้องาช้างเนี่ย เนื้อหาเนี่ยจะเงามันสวยแบบนี้เลย นะครับนี่คือองค์ของแท้ นะฮะ ส่วนใครจะมีของแท้แบบไหนผมได้เรียนทุกท่านแล้วครับว่า ในการศึกษาพระเนี่ย คือเรามักจะมีคำพูดข้ออ้างเสมอว่า อย่างตำราเนี่ย มันเขียนขึ้นในยุคหลังทั้งสิ้นและตัวอย่างพระเครื่องในตำราก็เป็นพระเครื่องที่ เขาเรียกว่า เกิดจากตำราที่สร้างยุคหลังคนในยุคนั้นไม่มีใครเกิดทันแน่นอน ฉะนั้น พื้นฐานของการศึกษาเนี่ยก็ต้องศึกษาตามสิ่งที่มีอยู่นั่นก็คือองค์พระ พระสมเด็จของใครก็ศึกษา พระสมเด็จของผู้ที่มีอยู่ของผมมีอยู่ ซึ่งผมนั้นรู้ที่มาที่ไปชัดเจนก็ไม่ได้ไปเช่าหาจากใครมา ก็เป็นการรับ ตกทอด จากบรรพบุรุษ นะครับ หลายเขาเรียกว่าอย่างน้อยก็3ชั่วอายุคน รับตกทอดมานี้ นะครับมันไม่ได้มีบันทึกในตำราว่า เราได้รับมาจากสกุลหรือใครเป็นใครที่ไหน แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่มีหลักฐานที่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับคุณย่าทวดนะได้เคยรับใช้ สนองพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าอันนี้เราไม่มีหลักฐานเราก็ อยู่ที่วิจารณญาณของทุกท่านเพียงแต่อยากจะเรียนให้ทราบว่า ผู้ที่เป็นพยานได้ก็จะมีลูกๆหลานๆแหละครับ คุณย่าทวดผมนั้นเกิดทันยุคพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า นะครับก็คือคุณย่าสังวานมุกประดับ นะครับแล้วก็พระต่างๆเหล่านี้เราก็เก็บกันมาแหละครับนานขนาดนั้นซึ่งเราไม่ได้ไป เช่าหรือซื้อหามาแต่ประการใดก่อนที่ตำราพระเครื่อง จะปรากฏขึ้นนะครับแล้วก็องค์ประกอบของพระที่ผมเรียนแล้วครับว่าทั้งธรรมชาติโครงสร้างพิมพ์ แล้วก็ อุปกรณ์การสร้างเนี่ยมันต้องครบพระสมเด็จวัดระฆังกับเกศไชโยขาดไม่ได้ต้องมี การลงรักรองพื้นเรียกว่ารักน้ำเกลี้ยงเสมอ สำหรับสุดท้ายนี้อยากให้ทุกท่านนะครับเรียนรู้ พระเครื่องวิธีดูพระเครื่องเนี่ย ขอให้เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ นะครับความเข้าใจก็คือนำ สิ่งที่ผมได้ ถ่ายทอดไปนี้นะครับไปศึกษาต่อยอดต่อ นะฮะ ก็คือศึกษาบนพื้นฐานของ หลักความจริง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่วิจารณญาณของท่านเพราะว่าเราไม่สามารถจะเชื่อที่ตัวบุคคล แต่เพียงอย่างเดียวได้ เชื่อในตำรา ก็ยังเชื่อไม่ได้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอย่างที่เรียนเสมอว่า หลัก ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ทรงวางหลักไว้ ในเรื่องหลักของกาลามสูตรนั้นก่อนที่จะเชื่อ สิ่งใดเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง ใช้หลักการ วิเคราะห์หาเหตุหาผลหาปัจจัย นะครับจนพิสูจน์และศึกษาข้อเท็จจริงนั้นได้ด้วย ตัวเองแล้วค่อยเชื่อและสำหรับวันนี้ พระองค์นี้เป็นพระแท้ใครจะเชื่อว่าแท้ไม่แท้ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของทุกท่าน แต่นอกเหนือจากพระสมเด็จเกศไชโยที่มีลักษณะเนื้อหาแบบนี้ ส่วนใหญ่ จะเป็นพระเกหรือทำจำลองขึ้นมายุคหลัง ส่วนใครจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อ ก็ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของทุกท่าน แต่วิจารณญาณนั้นต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานบรรทัดฐานของความเป็นจริงก็คือพระจะแท้หรือเก๊ไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลหรือตำรา พระจะแท้หรือเก๊นั้นอยู่ที่องค์พระ นะครับจะแท้หรือเก๊อยู่ที่องค์พระ ถ้าเรา ตัดอัตตาตัดตัวตนของเรา ตัดพวกตำราตัดอะไรออกไปเรามาพิจารณาที่องค์พระเนี่ยเราจะทราบว่าการดูพระเก๊หรือแท้นั้นดูไม่ยากและสำหรับวันนี้ขอฝากทิ้งท้ายว่าการศึกษาหรือวิธีดูพระ ไม่ใช่เพียงแค่ท่องจำ แต่ต้องจำและเข้าใจ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีครับ นัตถิปัญญาสมาอาภาสวัสดีครับ